อืม อ่ามาแล้วนะครับ กล้วยทอดบัตรคิวมาแล้วนะครับโอ้โห สุดยอดคิวคิวที่เท่าไหร่คะคิวที่เท่าไหร่คะ
โอ้โห คิวที่ยี่สิบเจ็ด
ไหนคะไหนดูดิ
นี่
ขึ้นชื่อลือชามากเลยเนี่ยครับโอ้โห ยังร้อนอยู่เลยครับ ยังกินไม่ได้ครับร้อนครับ <laughs> อืออากาศเย็นๆนี่กินดีจังเลยครับ
โกนี่
เดี๋ยวสักครู่นะครับ อืม อร่อยมาก ข้าวเม่า ข้างนอกจะกรอบ แล้วเจ้านี้เขาเลือกเขาช่างเลือกเอา กล้วยครับ กล้วยไข่ งอมเลยกล้วยไข่งอมมาก แล้วมันก็หวานข้างใน ส่วนข้างนอกที่หุ้มเนี่ย อ่าเป็น มะพร้าวเป็นอะไรเนี่ย เขาจะปรุงรส อืม ของที่พิจิตรยังไม่เท่าเลยครับ ข้าวเม่าวัดหาด เมื่อก่อนอยู่นู่นก็กินเรื่อย กินเกือบทุกปีแต่ พอมากินที่ของเชียงใหม่เนี่ย เจ้าของเป็นคนตะพานหินจังหวัดพิจิตรเหมือนกัน อร่อย อืม